วันนี้เราจะมาทำคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลคูสคูสกันค่ะ และนี่ก็คือข้าวคูสคูสนะคะ ที่ทำจากแป้งสาลีค่ะ อันนี้อลิงปรุงสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวคูสคูสนะคะ เป็นข้าวที่คนชาวโมร็อกโกค่ะ นิยมรับประทานกันมากๆเลยค่ะ วันนี้เราจะเอามาคลุกเคล้านะคะ กับผักผลไม้ต่างๆค่ะอลิงอยากให้ข้าวคูสคูสของอลิงนะคะ มีความจี๊ดจ๊าดมากยิ่งขึ้นค่ะอลิงก็เลยนี่เลย เลือกใช้คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลนะคะ ใส่เข้าไปด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ปลาแมคเคอเรลนะคะ มีโปรตีนชั้นดีค่ะ ที่จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับการซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลคูสคูสค่ะ